ฮุนชิน ดิ้นพล่าน จนชาวบ้านประชาชนทั้งสองประเทศเนี่ยพากันแปลกใจ ในขณะที่ทหารไทยข่มขู่เอาไว้ว่าจะตัดไฟฟ้า ตัดโทรศัพท์ ตัดอินเทอร์เน็ต ถ้าทางรัฐบาลกัมพูชาไม่หันหน้ามาคุยกันดีๆ มันต้องมีทางออกในการแก้ปัญหา มันจะต้องหาทางทำให้ประชาชนคนไทยคนกัมพูชา กลับมาอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขได้ แต่มันน่าแปลกใจครับ ปรากฏว่าท่านฮุนมาเน็ตประกาศออกมาบอกว่า ไม่ต้องมาขู่ กูตัดเอง <laughs> เอาชิบหาย นี่มันอะไรกัน ในขณะที่ทางตระกูลชินฝั่งไทย นายกแพทองธารท่านลงไปที่กาบเชิง แล้วก็บอกทหารไทย บอกฝ่ายความมั่นคงต่างๆนานา บอกว่าให้เปิดด่านให้ตรงกันกับกัมพูชาซะ อ้างว่าเพื่อประโยชน์ทางการค้า ทั้งที่ประชาชนทั่วไปใครก็ดูออกว่านี่คือเกมการเมืองกดดันกันและกันระหว่างสองฝ่าย แต่นายกรัฐมนตรีไทยกลับบังคับให้ทหารไทยหงายไพ่ให้ฝ่ายตรงข้ามดู โอ้โห นี่มันยังไง นี่เป็นไส้ศึกหรือเปล่า <laughs> ความจริงเรื่องนี้ก็คือพี่น้องประชาชนคนสองประเทศนะ เราไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะ เราอยากให้มีการเจรจา เราอยากให้หาทางแก้ไข ให้ปัญหาเรื่องนี้คลี่คลายไป แต่ผมคิดว่าเหตุผลมันก็พอจะดูได้นะ ว่าฮุนมาเน็ตนี่ ยังไงก็ต้องหาทางปะทะกับไทย ต้องทำให้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ ต้องทำให้มันบานปลายให้ได้ เห็นไหมว่าเขาดิ้นรนไปประเทศนั้นประเทศนี้ ไปที่ฝรั่งเศส ยังไงซะ ถ้าเขาไม่สร้างสถานการณ์ให้เกิดชาตินิยมอย่างรุนแรงในกัมพูชาขึ้นมา สมัยหน้าฮุนมาเน็ตนั่นแหละสอบตกแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ มันจะซวยไปกว่านั้น ถ้าประชาชนคนกัมพูชาไม่เอาท่านแล้วเนี่ย ทหารฝ่ายอื่นอาจจะปฏิวัติรัฐประหารท่านก็ได้ เพราะฉะนั้นทางรอดที่เป็นไปได้ของตระกูลฮุนก็คือต้องก่อสงครามขึ้นมา ทำให้กลายเป็นปัญหาใหญ่ เพื่อให้ตัวเองนะรอดปลอดภัย ส่วนมันจะเกิดความเสียหายกับประชาชนคนกัมพูชาเท่าไหร่ เขาไม่สนใจหรอกครับ แล้วทางฝ่ายไอ้ตระกูลชินนี่นะ ก็รู้อยู่แล้วว่าตัวพ่อนะกำลังจะถูกดำเนินคดี มีสิทธิ์ติดคุกได้ เมื่อวานนี้แพทยสภาของไทยก็ไม่ยอมท่านแล้ว เพราะฉะนั้นมันมีความเป็นไปได้สูงจริงๆ ที่ท่านจะต้องติดคุกไป และสุดท้ายพรรคเพื่อไทยนั่นแหละจะล่มสลาย ถ้าไม่มีนายใหญ่นะ ไอ้นายกคนนี้มันไม่มีปัญญาทำอะไร เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องเตรียมทางหนีทีไล่ ท่านก็ต้องรักษา connection กับรัฐบาลกัมพูชาเอาไว้ จะหนีตามช่องทางธรรมชาติไป หรือว่าจะกลับไปปักหลักที่กัมพูชา แล้วก็หันหน้ามาสร้างปัญหาโจมตีประเทศไทยต่อไป หรือจะทำยังไงก็ยังสามารถสู้รบต่อได้ ถ้ายังรักษา connection กับตระกูลฮุนเอาไว้ เพราะฉะนั้นนี่ไง ยายนายกถึงได้ไปกดดันฝ่ายความมั่นคงต่างๆ นานา หาทางกดดันบีบคั้นให้ฝ่ายไทยกลายเป็นฝ่ายเสียเปรียบรัฐบาลฮุน เพราะคุณก็ทำเพื่อตัวคุณเองเหมือนกัน สถานการณ์ตอนนี้พี่น้องสองประเทศโปรดทราบไว้ ว่ารัฐบาลของพรรคเพื่อไทย และรัฐบาลของตระกูลฮุน ไอ้สองฝ่ายนี่มันไม่ได้สนใจอะไร ทุกอย่างที่มันทำลงไป จะเกิดความเสียหายอะไรกับพวกเรา พวกมันไม่สนใจ ทุกสิ่งที่พวกมันทำไป ทำเพื่อตัวมันเอง